ต่อเพื่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวิสนะคะ มีสาระดีดีเพื่อนนะคะ นำเสนอให้เพื่อนๆ ได้แลกเปลี่ยนกันนะคะ วันไปวิ่งมา โอ้ โตเหนื่อยเหงื่อออกก็ต้องมาเพิ่มพลังค่ะ ด้วยวันนี้วิจะมาทำน้ำแตงโม น้ำแตงโมแล้วก็น้ำแตง อันนี้แต่จาก บี โอ นะคะ อู้เขียว น้ำแตงไทยน้ำอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นแตงนะคะ ดู แตงนี้เอามาตำเนาะ แตงสารพัดแตงนะคะ จะมีความ เขาจะมีสารพิเศษทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะคะ เพราะว่าแตงคุณประโยชน์ของแตงสารพัดแตงแตงคันตะลูปแตงอะไรก็ได้ค่ะ เขาจะให้แล้วเวลายิ่งประเทศเราร้อนๆ เวลาเราทำอะไรที่ร้อนๆ เขาจะไปดับกระหายนะคะ คลายร้อนแล้วก็บางคนอาจจะทานสดๆ แต่วันนี้คลิปก่อนๆนั้น Vivi ไปทำแบบว่าทานสดๆ แต่วันนี้อยากมาทำเป็นเช้งๆ เป็นปั่นๆ ปั่นดื่มแล้วก็มันจะได้เพิ่มพลังรวดเร็วทันใจ ดับกระหายคลายร้อน แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ไม่อารมณ์ร้อน <laughs> ไปเลยค่ะ ไปวิ่งไปวิ่งมามันร้อนก็จะมาปั่น ปั่นดื่ม มันจะได้รวดเร็วนะคะ มาดูเลยค่ะ ปั่นดื่มปั่นค่ะ นี่ก็จะมาปั่น เอาใส่เครื่องปั่นเล็กๆก็ได้ เครื่องปั่นใหญ่ยังไม่ ไม่เอาลงมาปั่นแค่นี้ค่ะ ก็มาจัดแก้วเตรียมเอาไว้แล้วนะคะเพื่อนนะคะ ก็จะมาปั่น ใส่เครื่องปั่นแล้วค่ะ ปั่นเลยค่ะ ปั่นเลย ง่ายมากค่ะ น้ำ น้ำล้นออกมาไม่ก็ได้ แค่นี้ก็รวดเร็ว เตรียมปั่นรวดแล้ว โอ้ เครื่องปั่นออกก่อนนะคะ ปั่นออกแล้วนะคะ แล้วก็จะมาแก้วต่อไปก็เป็นปั่นแตงอะไรก็ได้ค่ะ สารพัดปั่นนะคะ นี่ก็วิมาแล้วมันง่ายมากค่ะ ปั่นแล้วดูสิ ปั่นปั่นได้ โถปั่นปั่นใส่อย่างเงี้ย ปั่นเสร็จแล้วก็ไปเท เตรียมดื่มจัดสวยๆงามๆ เตรียมใส่แก้วเอาไว้เลยนะคะ เพื่อนดูสิ พี่ก็จะมาปั่น บางคนก็อาจจะกรอง บางคนก็ไม่ สำหรับแตงโมไม่เป็นไร ไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องกรองก็ได้นะคะ แล้วก็จะมาทำใส่แก้วอย่างนี้ด้วย ดูสิคะสวยไหมคะเพื่อนดิชอบดูอุ้ย ขอโทษค่ะอันนี้ ไม้ ยังลืมเอาออก เป็น ใบพัดที่ปั่นนะคะ นะคะพอเราได้เสร็จดูสิ โอ้ย เป็นแต่เสียบแล้วก็ไม่จัดสวยค่ะ ดูจะไปเอาน้ำแข็งมาลงเด้อ เอาน้ำแข็งแล้วก็จะมาจัดบางคน จะทานนะจัดใส่โถเล็กๆเสิร์ฟนะคะทำกินทำขาย รวยมากนะ อันนี้จะมาปั่นแตงใส่แก้วแต่แก้วนี้ค่ะ สีเขียวใส่แก้วยาวสดสวยแดงเขียว นะคะแล้วก็ จะมาตกแต่งด้วยนะคะเพื่อนๆอาจจะใส่นะ ตกแต่งสีสันสวยงามนะคะ ใส่มิ้นท์ลงไปไหมใส่มิ้นท์ลงไปก็ได้มิ้นท์จากสวนล้างแล้วมั้ย ใส่มิ้นท์ลงไปใส่มิ้นท์ลงไปเพื่อนน่าทานไหมคะ ตกแต่งใส่มิ้นท์สีสวยงาม แล้วก็จะมาใส่นะ เราทำชิ้นๆเอาไว้แล้วแล้วมาแต่งสวยเลยค่ะ มันจะมาแต่งสวยเสียบลงไปเลยอันนี้หลอดดูด อันนี้ก็จะเสียบลงไปตรงนี้ แต่งด้วยเปปเปอร์มินต์น้ำแข็ง โอ้เสียบลงไปเลยนี่ เห็นไหมสวยไหม สวยไหมคะเพื่อน เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งมาใส่ก่อนนะคะ เพิ่มพลังเติมน้ำแข็งลงไป ตอนที่ Vivi ปั่นปั่นก็จะเติมน้ำผึ้งนะคะเพราะว่าไม่ทานน้ำตาลเติมน้ำผึ้งจาก บี โอ นะคะเพื่อน นะคะแล้วก็ ถ้าเราไม่น้ำแข็งลงไป Vivi จะไปอยากเติมเป็นก้อนๆอย่างนี้วีไม่ Vivi ไม่เติมเป็น ไม่ปั่นรวมกันนะคะ ใส่เป็นก้อนอย่างนี้นะคะเพื่อน ใส่เป็นก้อนสวยงามแล้วก็มาจัดแต่งสวยงามด้วย นะคะเพื่อนๆดูสิคะเพื่อนๆสวยไหมคะ น่าทานไหมล่ะแก้วนี้แก้วต่อไปเป็นแตงสีเขียว นะคะดูสิ เอาเฟปเปอร์มินต์ไปไหนเฟปเปอร์มินต์ต้องอยู่ข้างใน สวยงามมากไหมเพื่อน บางคนอยากได้หลอดก็หลอดนะคะ แต่งใส่แก้วสวยงามไหมคะ นะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆนะคะดูสิ เอาสายนี้ไปแล้ว ดับกระหายคลายร้อนนะคะด้วย แตงโมปั่นแตง อันนี้เขาเรียกอะไรแตงช้างหรือแตง สารพัดแตงค่ะดับกระหายคลายร้อนนะคะ นะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปแล้ว เย็นชื่นใจมากนะคะ เฟปเปอร์มินต์ ใบสะระแหน่ก็ปลูกเองบนลูกโพดโพบักโม่บักแตงเนาะ นะคะ จัดสวยงามนะคะเพื่อน นี่จะไปเติมพลังด้วย จะดื่มให้หมดแล้วก็จะได้ ไปวิ่งมาร้อนๆนะคะ เราก็จะได้ดับกระหายคลายร้อนนะคะเพื่อนนะคะ สาระดีๆ คลิกเข้าไปดูค่ะ by Vivi นะคะ แตงโมปั่น แตง เขียวปั่นนี่เขาจะเย็นแต่ Vivi ใส่น้ำผึ้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขายก็ต้มน้ำเชื่อมนะคะ แต่อันนี้ส่วนตัวส่วนตัว แตงโมปั่นน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง เพิ่มพลัง <laughs> Ja mit Honig sehr gesund นะคะ คลิกเข้าไปดูนะคะเพื่อน ไปดื่มกันไหมล่ะ เอาสักแก้วไหม เตรียมแก้ว แก้วโถดูสิ เดี๋ยวพี่ก็จะปั่น อันเนี้ย แตงนี้ก็ใส่แก้วอันเนี้ย สลัดนะคะ แต่งสวยจัดสวยงามนะคะ สาระดีๆ เพิ่มพลังงาน by Vivi นะคะ บ๊ายบายเพื่อน คลิกเข้าไปดูค่ะ ร้อนแล้วอยากดื่ม หิวน้ำ